สวัสดีครับเพื่อนๆผมไหว LAB 13 ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาปลูกหอมแบ่งนะครับ ลักษณะของ ต้นหอมนะครับหลักๆของประเทศไทยเราก็จะปลูกอยู่ประมาณหอมแบ่งแล้วก็หอมแบ่งก็จะแบ่งออกเป็นพวกหอมแบ่งเมืองเลยหรืออาจจะมีสายพันธุ์อื่นนะครับ ส่วน หอมแบ่งตัวนี้นะครับจะเป็นหอมแบ่งเมืองเลยนะครับแล้วก็จะมีหอมจีนที่มันเป็นลักษณะต้นใหญ่ๆแล้วก็เขียวๆนะครับตัวนั้นจะทำกับข้าวไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่แต่จะเด่นเรื่องการกินหัวนะครับ แล้วก็มีพวกหอมแขกด้วยนะครับหลายๆต้นหอมถ้าเพื่อนลองไปศึกษาดูนะครับแต่ตัวนี้ผมชอบก็คือว่าเวลาไปใส่กับข้าวลาบก้อยหรือ เอาไปทำอะไรพวกเนี้ยมันง่ายนะครับแล้วก็วิธีการปลูกบำรุงดูแลรักษาก็คือมันค่อนข้างที่จะ ง่ายแล้วก็ไวนะครับปลูกครั้งเดียวนะครับอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับถ้าต้นไม่ตายเป็น ที่น่าหามาปลูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆในตัวนี้ ส่วน เดี๋ยวผมจะพูดถึงต้นหอมดีกว่าเนาะหัวหอมหอมที่ปลูกก็จะมีพวกหอม หอมแบ่งลักษณะของต้นหอมแบ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หอมแบ่งหอมแบ่งนี่นะครับหลักๆเลยจะชอบ เอามารับประทานต้นนะครับส่วนหัวก็จะหัวประมาณประมาณเท่านิ้วโป้งมือ ในตัวนี้คือหอมแบ่ง แล้วก็ส่วนพวกหอมจีนหอมแขกอะไรพวกนี้นะครับลักษณะนะครับจะเป็นอย่างนี้พวกหอมจีน แล้วก็หอมแบ่งก็จะเป็น หอม หอมแขกก็จะเป็นแบบเรียวๆออกมาหน่อยซึ่งบางคนก็ว่าเป็นต้นหอมโบราณ แบบเล็กๆหน่อยนะครับในตัวนั้นหอมจีนก็จะมาที่หลังจะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ส่วนสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นพวกเด่นเกี่ยวกับการกินหัว แล้วก็ลำต้นก็จะไม่อร่อย พืชแต่ละอย่างก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับในตัวนี้ ตัวนี้เหมาะสำหรับกินนั่นนะครับ กินหัว แล้วก็ส่วนหอมแบ่งนะครับถ้าลองกินหัวดูนะครับก็คือ มันก็จะไม่ไม่อร่อยเท่าๆของตัวนี้นะครับส่วนหอมแบ่งแต่ส่วนหอมแบ่งที่เอาไปต้มทุบๆเราไปต้มเอาไปอะไรก็อร่อยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไปยำเอาไปอะไรพวกนี้ก็จะมีข้อแตกต่าง กันออกไปนะครับข้อดีข้อเสียส่วน อี พี นี้นะครับก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับปลูกหอมแบ่งสำหรับการปลูกหอมแบ่งนะครับทำไมผมว่าปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็คือ เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะมาแบ่งได้เนี่ย หลังจากที่เราปลูกนะครับอายุเวลาอยู่ประมาณสองเดือนบางคนก็จะบอกว่าสี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวันนี่ก็คือเท่าที่สังเกตนะครับก็คือจะเป็นหน้าหนาวหน้าหนาวจะโตเร็วมากรดน้ำใส่ปุ๋ยดีๆอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าวันหรือสี่สิบวันเนี่ยก็จะเริ่มโตสมบูรณ์แล้ว แล้วก็หน้าฝนก็ยังถือว่าดีแต่ถ้าเป็นฤดูกาลหน้าร้อน กุมภามีนาเมษาพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยโต จึงมีที่มาว่าพืชผักพวกนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างมีปัญหา ในฤดูกาลหน้าแล้งก็จะไม่โตเท่าเต็มที่นะครับ แต่ก็มีวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ของเขาคืออะไร เราปลูกระยะที่ห่างนะครับ ถ้าเราปลูกในระยะที่ห่าง น้ำถึงดินถึงนะครับ มันก็จะปุ๋ยเราถึงเราก็จะสามารถที่จะมาทำให้ต้นของเขาโตได้นะครับ มันก็แตกต่างกันออกไป ถ้าปลูกถี่หน่อยต้นก็จะรีบๆนะครับ แต่ในตัวนี้นะครับ ผมปลูกถี่นะครับ ทำไมผมถึงปลูกถี่ ในการปลูกถี่ของผมนะครับ ก็คือว่าผมปลูกเพื่อขยายพันธุ์ในตัวนี้ ก็คือหอมแบ่งของผมตอนนี้ก็คือมีไม่เยอะ ผมก็จะมาปลูกเพื่อขยายพันธุ์ แต่ในการขยายพันธุ์ของผมนะครับ หลังจากลองมาทดสอบมาค่อนข้างที่จะหลายครั้งหรือหลายปีนะครับ ในช่วงฤดูฤดูกาลต่างๆ แล้วก็วิธีการปลูกนะครับ ส่วนที่จะมาแชร์นะครับ ก็คือว่าสำหรับการตัดต้นนะครับ ก็จะมีเทคนิคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดต้นหอมแบ่งนะครับ ตัดต้นหอมแบ่งมาเพื่อการปลูกนะครับ ผมจะให้ให้เพื่อนๆดูข้อแตกต่างนะครับ ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ คือผมตัดต้นนะครับ ในการตัดต้น ตัดต้นของเขานี่ก็จะคือ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ ข้อแตกต่างก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนี่ย ต่อหนึ่งหัวนะครับ คือผมตัดแบบนี้นะครับ ตัดก็คือว่าผมตัดออกนะครับ ตัดออก ตัดออก แล้วก็มาตัดรากออก แล้วก็มาลงปลูก ดินเหมือนกันปุ๋ยเหมือนกันปลูกในที่เดียวกันรดน้ำเท่ากัน แต่ความต่างของเขาก็คือต้นของเขาจะเล็กนะครับสำหรับการตัด ส่วนการไม่ตัดนะครับ การไม่ตัดก็คือ ปล่อยเลย ปล่อยขึ้นเป็นต้นเลย แล้วก็ปลูกอย่างนี้เลย จะโตเร็วกว่า แล้วก็สมบูรณ์กว่า ผมก็ลองมาศึกษาดูนะครับ แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนมาบอกว่า การตัดอาจจะเป็นเพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ ก็คือลักษณะของพืชนะครับ ก็คือจะมีราก มีรากเป็นตัวดูดปุ๋ยนะครับ มีรากเป็นตัวดูดปุ๋ยอย่างหนึ่ง แล้วก็มีตัวหาอาหารก็คือเป็นใบอย่างหนึ่ง รากจะหาอาหารเสร็จมาปุ๊บมาเลี้ยงลำต้น พอมาเลี้ยงลำต้นเสร็จปุ๊บก็จะมีการสังเคราะห์แสง ส่วนการดูดซึมเกี่ยวกับพวกอากาศพวกอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นส่วนของใบในการช่วยปรุงอาหารและก็การดูดไนโตรเจนนะครับ ก็จะทำให้โตเร็วมากขึ้นไปอีก โดยถ้าเราไปตัดเสร็จปุ๊บพอ รากดูดซึมอาหารเสร็จปุ๊บเขาก็จะไม่ ไม่สังเคราะห์แสงอย่างหนึ่งแล้วก็ไนโตรเจนที่เอามาเลี้ยงต้นก็จะ drop ลงไปด้วยเขาก็เอามาเลี้ยงกว่าจะเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ได้มันก็จะช้าแล้วก็มีการแคะแก่นนะครับในส่วนนี้ ส่วนการตัดรากนะครับการตัดรากก็จะไม่ตัด ตัดจน ตัดจนหมดเลยนะครับ ก็จะตัดแค่ปลายปลายรากหรือเพื่อนๆไม่ หรือเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ไม่ตัดไม่ตัดรากนะครับไม่ตัด ไม่ตัดรากเลยรากเขาไม่ยาวเฟื้อยจนมากเกินไปเพื่อนๆสามารถที่จะหักอย่างนี้ออกได้นะครับหักลำต้นออก เนี่ยเพื่อนๆหักลำต้นออกแล้วก็ถ้าเป็นรากแบบนี้เลยนะครับรากแบบนี้เราเอาพวกใบนี้ออกนะครับถามว่าทำไมถึงเอาใบออกนะครับในใบส่วนพวกเนี้ย เขาจะ ค่อนข้างที่จะเก้งก้างเราสามารถเอามือหรือถ้าจะงานเนียบหน่อยก็เอามีดคมๆหรือเอากรรไกรนะครับมาตัด ตัดเสร็จปุ๊บนะครับในตัวเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะ วางลงในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ ถามว่าการตัดหรือไม่ตัด เท่าที่ลองดูอันตัวนี้ก็ลองดูนะครับ ไม่ตัดนะครับถ้ารากไม่ยาวมากก็คือไม่ต้องตัด แล้วก็เอามาปลูกอย่างนี้ได้เลย แต่ว่าแล้วก็เรากบดินได้เลยกบดินฝังรากอย่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็กดไว้ให้แน่นๆกบดินออกแล้วก็กดไว้ให้แน่นๆให้ต้นอยู่ทรง เวลาที่เรารดน้ำนะครับก็คือมันจะได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยอย่างนี้ได้เลย แล้วก็หลังจากเราปลูกไปนะครับใบไหนที่เกิดว่าไม่สวยอย่างพวกเนี้ย เราใช้กรรไกรนะครับเป็นตัวตัด ใช้กรรไกรมาเลยตัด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 ออกถ้าเราใช้มือดึงบางทีมันก็ เป็นแรงแรงแบบทำให้ต้นไม่อยู่ทรงไม่สวยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ปลูกในลักษณะแบบเดียวกันเลย แต่ว่า ต้น ไม่ค่อยโตหรือโต โตไม่เท่าที่ควรที่จะเป็น ก็คือในการใช้นิ้วนะครับกดลงไป นิ้วใช้กดลงไป แล้วก็ใช้รากนะครับขดลงไปอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าเนี่ยรากของเขาก็จะชี้มาไม่สวยนะครับ เหมือนกับการปลูกพืชแบบไม่ปาณีตนะครับ ไม่มีการจัดทรงรากนะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยโต ถ้าจะปลูกในลักษณะแบบนี้นะครับแค่เราใช้นิ้วจิ้มลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้รากยาวๆกดลงไป แล้วก็กบลงไปเลยใช้ดินกบลงไปเลยตัวนี้ไม่ควรนะครับถ้าจะปลูกในลักษณะแบบนี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆตัดรากก่อนนะครับตัดรากออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้มือจิ้มลงไปหลังจากที่เรารดน้ำพรวนดินปรุงดินอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็ ค่อยเอาลงไปแล้วค่อยกบตัวนี้จะโตเร็วกว่านะครับ มันเหมือนกับไม่สำคัญนะครับใน อี พี นี้แต่ว่าเรากินบ่อยพวกต้นหอมผักชีเนี่ยเรารับประทานบ่อย ส่วนการจะปลูกยังไงให้โตปลูกยังไงให้อร่อยปลูกยังไงให้ ได้กินเร็วอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับ ในแบบที่ผมทำแล้วก็ในแบบที่เพื่อนๆทำทำแบบไหนประสบผลสำเร็จแบบไหน ก็ลองมาแชร์ กันได้นะครับ ในตัวนี้ แล้วก็ในตัวนี้นะครับก็คือเวลาที่เราปลูกนะครับ เวลาที่เราปลูกเราอะไรต่างๆ อย่างพวกเนี้ย เราสามารถกินได้ตลอดเลยนะครับ เป็นต้นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่าไปทิ้งนะครับ ถึงว่าเราปลูกแล้วเรามันมันอยู่ที่วิธีการปลูกด้วย นอกจากดินและปุ๋ยและน้ำ เทคนิควิธีการปลูกมันก็ค่อนข้างที่สำคัญนะครับ อย่างออกมาเล็กๆอย่างเงี้ย ถึงเราไปปลูกนะครับ ในในช่วงแรกๆเขาอาจจะไม่โต ไม่โตเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สำหรับมันไม่โตเท่าที่ควร แต่ว่าเพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะทำให้โตได้ก็คือรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน พอต้นเริ่มโตหน่อยแล้วก็ปลูกในวิธีการที่ผมแชร์นะครับ ก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อายุเวลาพอครบกำหนดปุ๊บสองเดือนสามเดือนสองเดือนกว่าเนี่ย พอเราดูลักษณะต้นของเขาเริ่มมีความเหี่ยวแล้ว แล้วก็ใบข้างของเขาเริ่มนี่ละ เริ่มที่จะเหี่ยว ออกแล้ว ก็คือเขาเริ่มที่จะลงหัวแล้วล่ะ ในตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆจะกินใบนะ ตัดเพื่อกินต้น ต้นหอมหรือกินใบเพื่อนๆควรที่จะโละออก แล้วส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่จะ มารับประทานพวกหัวพวกนี้นะครับ หัวเกี่ยวกับพวกหอมแบ่งถ้าเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆก็ควรจะปลูกไว้อีกกระถางหนึ่งเพื่อไว้เก็บหัวนะครับ สำหรับ อี พี นะคะ อี พี นี้นะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆเกษตร ที่ชอบปลูกต้นไม้แล้วก็เอาไว้รับประทานเล็กๆน้อยๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ ทำเป็นธุรกิจ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปลูก เพราะว่าขี้เกียจไปตลาดบ่อย อันไหนมีในบ้านก็พอเก็บเอามากินได้ก็ หนึ่งละประหยัดสองก็ไปตลาดบางทีก็ขี้เกียจที่จะไปนะครับสำหรับผมไหว LAB สามนะครับ หวังว่า อี พี นี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ